ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการพุทธนิติในช่วงพิเศษของเราอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของวันนี้ เมื่อสักครู่นี้กำลังพูดถึงโปรเจกต์เกี่ยวกับภาพยนตร์ ซึ่งมีผู้กำกับได้เห็นความสามารถของน้องอารีนาเกสเนล ทั้งลำไทยดนตรีไทย ทั้งจัดรายการทีวีที่ Alex TV มีความสามารถเพียบพร้อม จึงอยากจะยื่นบทสำคัญให้ซึ่งเป็นบทในภาพยนตร์ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงไทยกับสามีชาวเยอรมัน ให้น้องอารีนาช่วยเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งให้เคลียร์กัน
ค่ะได้ค่ะก็
สาธุ
มีชาวเยอรมันแต่งงานกับผู้หญิงไทยค่ะก็เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวค่ะก็
อืม อืม
วันหนึ่งก็มีพระองค์หนึ่งมาแวะสองคนค่ะ
อ๋อมีพระด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สาธุ
แล้วก็ให้วิชาให้
เทศนา
ใช่ก็ สอนว่าพุทธ
ศาสนาพุทธ
ศาสนาพุทธเป็นอย่างไงบ้าง
สอนฝรั่งคนนั้น
ใช่ค่ะใช่แล้ว
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็ ทุกวันก็
ก็มีเกิดการซึมซับค่ะว่า
ใช่ค่ะใช่ก็ แล้วก็ผู้ชายเริ่มไม่เห็นแก่ตัวแล้วค่ะ
เริ่มดีขึ้นปรับปรุงตัวดีขึ้น
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ ถึงผู้ชายคนนี้อยากสร้างวัด
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เป็นบทภาพยนตร์ที่ผู้กำกับเขาได้มา
ค่ะเขาได้มาแล้วเขาเพียงแต่ว่าเขาเล่าให้น้องสั้นๆแล้วพอน้องได้ยินบทปุ๊บน้องบอก
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้
ฉันอยากแสดง
ใช่
<laughs> อยากแสดงพอได้ยินว่าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเ
<laughs> ใช่
ใช่
กี่ยวกับ
ค่ะใช่
ค่ะ
สังคมไทยวัฒนธรรมไทยด้วยหน่อยน่าตื่นเต้นเลย
ค่ะ
ใช่ก็ น้องอารีน่าไม่เคยเห็นหนังของ
ต่างประเทศ
เยอรมันที่
มี
เกี่ยวกับประเทศไทยหรือ
สนใจศาสนาพุทธ
พระพุทธศาสนา
ศาสนาพุทธค่ะ <laughs> ก็
โอ้น่าภาคภูมิใจ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็เพียงแต่ว่าขอให้คนไทยทุกคนช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกันอธิษฐานด้วยนะคะ
ก็
อ่า
เพราะจะน้องกลับไปจากประเทศไทยหลังจากนั้นจะมีการเทสหน้ากล้องค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เขาก็พูดมาคำหนึ่งถึงน้องไม่ได้บทตรงนี้น้องอาจจะได้ตรงอื่นแต่
อืม
ค่ะ
น้องบอกว่าน้องไม่อยากทำอยากจะทำถ้าจะได้บทนี้น้องยินดีค่ะ
อ๋อ
ค่ะแต่โยมคิดว่า น้องหน้าเด็กไปนิด <laughs> เพราะการที่จะเป็นแต่งงานเนี่ยสามีภรรยาอย่างน้อยก็ต้องอัพ 25 หรือ
<laughs> เออ อืม
30 ใช่ไหมคะถึง
อืม
ค่ะ
จะทำได้
แต่อาตมามองว่าเรื่องการแสดงนั้นไม่มีขีดจำกัด เพราะมันเป็นการแสดงไม่ใช่เรื่องจริงถ้าเราทำได้สิยิ่งจะเราเรียกว่าได้สอง
ค่ะ
step เลยเรียก two in one เลยเราหน้าเด็กเรายังเป็นเด็กแต่เราแสดงบทผู้ใหญ่ได้อย่างสมบทบาทเรากลับได้คะแนนเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปอาตมามองว่าเป็นเรื่องท้าทายน้องอารีนานะ พระอาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องท้าทายมองว่าเป็นเรื่องท้าทายเพราะว่าถ้าเราทำในสิ่งที่ทำได้ยากเราก็จะได้ในสิ่งที่คนอื่นเขาได้กันยาก จำคำพระอาจารย์เอาไว้
ค่ะสาธุค่ะ
นะ
ถูก
เดี๋ยวกลับไปถ้าเกิดเทสหน้ากล้องแล้ว
ผ่านอย่างไรเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ
ค่ะแจ้งให้ทราบค่ะก็ไงก็ขอให้เป็นกำลังใจให้น้องอารีนาด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดน้องอารีนาได้แสดงหนังเรื่องนี้มันเป็นการโปรโมทประเทศไทยด้วยแล้วก็โปรโมทคนไทยแล้วก็ประเทศไทย
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ศาสนาพุทธของเราด้วยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลย
ค่ะสาธุค่ะโยมก็อยากให้น้องได้
นะสาธุสาธุ นะญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านก็ขอให้ส่งกำลังใจไปให้น้องอารีนาเกสเนลด้วยขอให้น้อง test หน้ากล้องครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้ดีแล้วก็ได้รับบทบาทของผู้หญิงไทยแล้วมีเรื่องราวของพระพุทธศาสนา อันดีงามอยู่ในเรื่องนี้ด้วยก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะพระอาจารย์ก็ให้กำลังใจด้วยนะ
ค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะอนุโมทนาค่ะ
เอาละเราพูดถึงเรื่องราวหน้าที่การงานการโลดแล่นอยู่ใน กิจกรรมต่างๆในวงการบันเทิงของประเทศเยอรมนีมาพอสมควรเราหันมากลับมาที่เรื่องส่วนตัวของน้องอารีนาเกสเนลกันบ้าง การศึกษาเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าทำงานหนักขนาดนี้ใช่ไหมโอ้โหทั้งเรียนทั้งสอนทั้งรายการ Alex TV ทั้งทำ MV ทั้งรำไทยโชว์เล่นดนตรีไทยโชว์แล้วการศึกษาของน้องเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้
ค่ะก็ตอนนี้เรียนจบที่เยอรมันเรียกว่า Abitur แล้วค่ะ
ว่า high school
ค่ะ high school หรือระดับเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
ค่ะก็ประมาณอย่างนั้นค่ะ ค่ะ
สาธุ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะก็ปีหน้าจะไป University แล้วก็
โอ้โหเข้ามหาลัยแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เป็นสาวเต็มตัวแล้วคราวนี้นะ
ค่ะก็
<laughs> ยังค่ะ
สาธุ
ก็
ท่านค่ะยังไม่อยากให้เป็น
<laughs> ก็
<laughs> สาธุ
น้องอลิน่าอยากเรียน ครูค่ะเพราะคุณแม่กับคุณพ่อก็เป็นครูค่ะ
อยากเป็นครู อ๋อ
ก็
<laughs> ครูค่ะ
จะรักษาความเป็นครูเอาไว้ให้ได้
ครูค่ะ ค่ะ
สืบทอดเจตนารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่เอาไว้
<laughs>
ค่ะ
ความจริงก็เป็นอยู่แล้ว นะสอนดนตรีไทยสอนรำไทยมาต้องหลายปีแล้วเนี่ยมีลูกศิษย์เป็นร้อยแล้วก็ถือว่าความเป็นครูอยู่ในจิตวิญญาณของน้องอยู่แล้วแต่เพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่ใช่ครูเถื่อนต้องเอาปริญญา <laughs> ในสายครูมาให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนไหม
ก็อันนี้โยมจริงๆแล้วน้องเนี่ยการเรียนน้องถือว่ายังเป็นอันดับต้นๆของเยอรมันอยู่ค่ะ
สาธุ
ค่ะแล้วคะแล้วจริงแล้วน้องสามารถเรียนอย่างอื่นที่ยากกว่านี้ได้แต่น้องบอกว่ามามีขาน้องอยากเรียนแต่น้องกลัวเลือดที่จริงน้องสามารถเรียนหมอได้เลยค่ะเกรดของเขาสามารถเรียนหมอได้นะ
อืม สาธุ
แต่น้องบอกว่ามามีอารีน่ากลัวที่ว่าสมมุติว่า คนป่วยเนี่ย
อืม
ค่ะ
แล้วเกิดเขาตายแล้วน้องอารีน่าช่วยไม่ได้มันจะเป็นเขารู้สึกทุกข์ใจแล้วก็รู้สึกแบบเสียใจที่ไม่สามารถ
ใช่
เซนซิทีฟเซนซิทีฟ
ช่วยได้
<laughs> สาธุ
ฮะแล้วคุณแม่แล้วเขาชอบเด็กด้วยชอบน้องชอบน้องตัว
อืม
ใช่
เล็ก
เป็นครูดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
มีความสุขกว่า
ๆไม่ต้องเห็นเลือด
ค่ะ
โอ้ใช่ใช่นะความจริงเป็นครูก็ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของชาติเลยนะเป็นคนสร้างชาตินะครูเนี่ยสาธุ
ค่ะ <laughs> แล้วเขา ค่ะ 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 ท่านคะที่จริงเขามีสิทธิ์ที่จะสอนถึงระดับมหาวิทยาลัยก็ได้หรือเด็กโตอะไรแต่น้องกลับเลือกเด็กเล็ก
ใช่ อ่า
เล็กไม่ใช่เล็กอนุบาลนะคะบอกอนุบาลเล็กเกินไปค่ะ
อืม อืม
เขาเลือกเด็กระดับประถมค่ะเขาบอกว่าเด็กระดับเนี้ยจะมีแต่หัวใจให้กับครูและครูก็จะมีหัวใจให้เขา <laughs> ค่ะ
อืม อืม สาธุเข้าใจเลือกนะเข้าใจเลือก
ค่ะค่ะจริงๆแล้วเขาอยากเลือกตรงนี้คุณแม่ก็บอก
อืม อืม
หนูทำอะไรก็ได้ลูกถ้าทำแล้วมีความสุขทำไปเลยค่ะคุณแม่ยินดีค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ประทับใจจริงๆ
ขอบคุณค่ะท่าน
คุณแม่ศิริพรทราบไหมว่าอาตมาเนี่ยบางทีก็คุยกับเพื่อนๆเขาบอกว่า
ค่ะ
เจ้าคุณธรรมรัตน์นะบ้าไปแล้ว <laughs> นี่ออกอากาศเลยนะ
<laughs>
มีเพื่อนพระบางรูปบอกว่าอาตมาเนี่ยบ้าไปแล้วบอกผมบ้าตรงไหน ก็ท่านเจ้าคุณธรรมรัตน์ทำอะไรมากมายเหลือเกินโครงการอยู่กฎหมดทุกโครงการสวดมนต์เย็นจัดรายการทีวีสอนหนังสือ โอ้โหทำ 7-8 อย่างทุกวันนี้ บอกทำไปได้ยังไงไม่เหนื่อยบ้างหรือไม่ท้อแท้บ้างหรือก็ต้องขอบอกตรงๆว่า ทุกอย่างที่เราทำเราทำด้วยใจรัก
ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาค่ะ
เราทำเพราะมีศรัทธาที่จะทำเพราะฉะนั้นถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุข I'm very tired sometimes but I'm very happy too
ค่ะ
because I like everything I do
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
understand
ค่ะ
สาธุด้วยค่ะ
thank you <laughs> like you
ค่ะ ค่ะ
นะเหมือนน้องอารีนา
ค่ะ
อืม
เขาก็จริงๆแล้วบางทีเนี่ยค่ะเขาแทบจะไม่มีเวลาเลยนะคะท่านเวลาเขาเรียนก็เรียนแบบคุณแม่บางทีเข้าไปในห้องปุ๊บเขาบอกมามิหยุดก่อน
อืม อืม
<laughs> คุณแม่ต้องถอยค่ะ
เออเออ
แต่เขาก็ทำรับผิดชอบเท่ากับผู้ใหญ่นะเวลาน้องแสดงหรืออะไรนี่น้องจะเป็นผู้ใหญ่มากเลยค่ะแต่พอน้องเลิกแสดงแล้วนะคะความเป็นเด็กเริ่มมาทันทีเลยค่ะ
อืม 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 อืม
<laughs> ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ น้องที่น้องมาเมืองไทยครั้งนี้ถือว่าเป็นการพักแล้วก็เป็นการให้รางวัล
อืม
กับน้องด้วยค่ะ
มั่นใจหรือเปล่าว่าได้พัก
<laughs> อันนี้
<laughs> ก็ยังมีงานให้ทำแต่ก็ได้รีแลกซ์บ้างนะรีแลกซ์บ้าง
ก็มีงาน ค่ะหมายถึงว่ามีงานในที่นี้หมายถึงว่า
เป็นงานบุญ
เป็นงานบุญแล้วก็น้องยินดีแล้วเขามีความสุขทุกครั้งเลยนะคะท่านบางทีคุณแม่เองเนี่ย
สาธุ
เมื่อ 2-3 วันนี้น้องก็ไปแสดง ตีขิมค่ะเกือบ 2 ชั่วโมงที่สมาคมแพทย์ไทยค่ะ
ที่ไหน อ๋อ สาธุ
ที่คุณแม่ไปอบรมค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาน้องมากเลยค่ะ
อืม ขอขโมยซีนนิดหนึ่ง
นิมนต์เลยค่ะท่านค่ะ
และยังได้ข่าวแว่วๆมาอีกว่า ต้นเดือนกุมภา จะได้ไปโชว์ที่ตลาดร้อยปีสามชุกด้วย
โอ้
นะแต่อันนี้ยังไม่เต็มร้อยนะแว่ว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 
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะตรงไหนถ้าเกิดใครต้องการที่จะให้น้อง
มีข่าวแว่วแว่วมา <laughs> นะ นะ
ไปโชว์ตัวก็ยินดีค่ะถ้าเรา
นะ
ค่ะ
ว่างเรายินดีเลยนะคะ
จะไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ตลาดร้อยปีสามชุก
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ในงานที่วัดวิมลโภคารามอำเภอสามชุกกำลังประสานงานอยู่
ค่ะด้วยความยินดีค่ะช่วยยันยินดีค่ะ
นะอันนี้เขาเรียกว่ามาเมืองไทยทั้งทีก็ได้บุญกุศลและได้ความดีกลับไปด้วยไปเป็นทุนในการต่อสู้ไปเป็นทุนในการทำความดีที่ประเทศเยอรมนีด้วยต้องขอ
ค่ะ
ค่ะ
โมทนาบุญด้วย
สาธุค่ะที่ทุกคน
สาธุ
สาธุ
ให้โอกาสน้องค่ะนะคะอันนี้สาค่ะ
สาธุ ยังมีเวลาเหลืออีกนิดหนึ่งนะคุณแม่ศิริพรน้องอารีนาเกสเนล ทำงานหนักขนาดนี้นะชีวิตวุ่นวายกับเรื่องทำงานตั้งแต่อายุยังน้อย คุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจน้องอารีนาอย่างไรบ้าง โชว์นิดหนึ่งสิเผื่อเป็นแบบอย่างให้คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกกำลังเป็นวัยรุ่นกำลังวุ่นวายกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่มีเทคนิคยังไงในการให้กำลังใจ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วครอบครัวของโยมก็เป็นครอบครัวที่ธรรมดาค่ะไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะคะ
อืม อือฮึ
เพียงแต่ว่าให้ความรักแล้วก็ความเอาใจใส่บางครั้งเราทราบว่าลูกต้องการอะไร การกอดการหอมการ
อืม
เป็นการดูแลเขาเขาต้องการอาหารหรืออะไรคือไม่ได้ตามใจนะคะเพียงแต่ว่าเราให้สิ่งที่เขาต้องการค่ะนั่นแหละทำให้เขามีความสุขค่ะแล้วก็ลูกหนูก็คุณแม่ก็อยากให้น้องเป็นเด็กอย่างนี้ตลอดไปอยากให้น้องอยู่กับคุณแม่ตลอดไปแล้วก็อยากให้น้องอ้อนแบบนี้ค่ะอยากให้เขาหอมเราอยากหมดเลยค่ะ
อืม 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 ตกลงเอาตัวเองเป็นที่ตั้งหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่ถึงกับอย่างนั้นค่ะท่านค่ะพอดีแล้วเขาก็ชอบนะคะท่านอย่างบางครั้งเนี่ยท่านดูซิว่าเขาตัวโตขนาดไหนบางทีเขามานอนตักโยมนะคะท่าน
อืม อืม เห็นแล้วเห็นแล้วอาตมาเคยเห็น
มาอ้อนนอนจากโกมอยากเป็นเบบี้ค่ะ
ภาพนี้เคยเห็น อืมอืมอืม
<laughs> ขอโทษนะลูก
สาธุเป็นความน่ารักระหว่างคุณแม่กับคุณลูกนะเอาแล้วพอเดี๋ยวอาตมาน้ำตาร่วง
ค่ะสาธุค่ะขอโทษ
สาธุสาธุนะอันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นความผูกพันของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีคุณพ่อเป็นชาวเยอรมัน คุณแม่เป็นคนไทย แต่ว่าคุณแม่นั้นทุ่มสุดตัวเลยที่จะดูแลแล้วก็ take care ลูกสาวคนนี้ทำให้ ลูกสาวนั้นไม่ออกนอกกรอบเลยญาติโยม คุณแม่นั้น control ได้เลยนะลูกต้องสุภาพ ลูกต้องเรียบร้อย ลูกจะพูดกับพระ ลูกต้องประนมมือ ลูกไปร้องเพลง ลูกห้ามแต่งตัวโป๊นะลูก ถ้าลูกใส่สายเดียว ลูกต้องมีเสื้อคลุมด้วยนะลูก อันนี้อาตมาได้ยินมากับหูเลย ก็ต้องขอชื่นชมการเป็นคุณแม่ที่เรียกได้ว่าพยายาม ให้แต่สิ่งที่ดีกับลูก ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณแม่คนนี้จะให้ได้ น้องอลีน่าบอกว่าคุณแม่คือ manager
ใช่
<laughs> เป็นผู้จัดการส่วนตัวคอยดูแลตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผม
ค่ะ
แม้กระทั่งอาหาร เมื่อสักครู่นี้ น้องอลีน่ากำลังจะดื่มโกโก้หรืออะไรสักอย่างคุณแม่หยิบออกเลยบอกเดี๋ยวไปออกรายการเดี๋ยวไม่ smart <laughs> นี่เราจะเห็นว่าวิญญาณของความเป็นแม่นั้นสิงสถิตอยู่ทุกวินาที <laughs> ในตัวของคุณแม่คนนี้ สาธุคำถามสุดท้ายในช็อตนี้สมควรจะเวลากำลังเหมาะเลยคุณแม่สิริพร
ค่ะ นิมนต์ค่ะ
ได้ข่าวว่านอกจากจะทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่อมีอะไรมากมายอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้น แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คุณแม่พยายามปลูกฝังให้น้องอลีน่าตั้งแต่เกิดมาเลยก็ว่าได้ คือการเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรม อยู่ที่เยอรมนีไปที่วัดไหนมาบ้าง
ค่ะท่านคะ
แล้วก็ไปวัด
ก็คือจริงๆแล้วโยมคิดว่าการที่พาน้องเข้าวัดเนี่ย
พุทธวิหาร
พระทุกองค์ก็ให้ความเมตตาน้องนะคะแล้วก็
สาธุ
อย่างน้องที่เอาเรื่องใกล้ๆตัวคือตำแหน่งที่น้องได้อันเนี้ยโยมถือว่าไม่ใช่ของน้องคนเดียว
สาธุ พระช่วยโหวตด้วยใช่ไหม
พระที่วัด ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> นึกว่าพระช่วยโหวตให้ด้วย
คือ ไม่ค่ะไม่คือหมายถึงว่าที่น้องเป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่คุณแม่อย่างเดียว
อืมเพราะพระเมตตา
ใช่ค่ะน้องเข้าวัด พระอาจารย์ทุกองค์ให้ความเมตตาแล้วก็ถือว่าเป็นของคนไทยทุกคนด้วยค่ะ
อืม ให้พร อืม อืม
โยมเลยต้องเข้าไปกราบท่านแล้วก็ไปกราบเรียนท่านว่า
อืม
น้องได้ตรงนี้มาแล้วก็ขอให้ถวายท่านไปก่อนเลยค่ะ
อ๋อ
นะคะแล้วท่านก็คืนแล้วก็ท่านก็ให้พรน้อง แล้วก็เหมือนพรมน้ำมนต์
อืม
จนบางครั้งมีอยู่ครั้งหนึ่งก็ไปกราบท่านเจ้าคุณที่วัดที่เบอร์ลินค่ะ
อ่าฮะ
ท่านพูดด้วยเสียงครอว่า
ท่านประทับใจ
ท่านใช่ค่ะท่านบอกว่าดีใจที่เห็น น้องอารีนา
อืม
ทำได้ขนาดนี้และดีใจมากๆที่เห็นน้องเป็นเด็กวัยรุ่นแล้วก็ทำได้
อืม
แล้วก็ท่าน น้องอารีนาแล้วพอดีพระท่านเจ้าคุณองค์นี้ท่านเคยโกนผมให้น้องตั้งแต่เป็นเบบี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วท่านบอกว่าท่านเห็
ก็ประทับใจ
นน้องมาตั้งแต่เกิด
อืมอืม
จนตอนนี้รู้ว่าน้อง เป็นอย่างนี้ก็ค่ะค่ะท่านดีใจแล้วก็วันนั้นก็ให้พรน้อง
ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว อื ม ยกใหญ่เลย <laughs> สาธุ
มา ค่ะแล้วก็ดีใจมากค่ะค่ะ
อืมอันนี้ก็ต้องขอบอกน้องอารีนาว่าเป็นสิ่งที่น้องอารีนาจะต้อง พยายามรักษาเอาไว้ให้ดีเพราะนี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะ
ค่ะ
คนในเยอรมันคนไทยเยอรมันหรือว่าพระสงฆ์องค์เจ้าที่วัดไทยเยอรมันแต่คนไทยทั่วทั้งประเทศ ส่งกำลังใจให้น้องอารีนาตลอดเวลาขอให้ภาคภูมิใจแล้วก็รักษาความดีตรงนี้เอาไว้ มาเมืองไทย เกิดอะไรขึ้น ทราบข่าวว่าไปเข้าโครงการปฏิบัติธรรมของวัดเทพธิดารามด้วยให้คุยเองดีกว่าไปทำอะไรมาบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ก็วันที่29ถึง30เดือนนี้ค่ะก็
สาธุ อ่าฮะ
ไป
อยู่กฎ
ค่ะ
อยู่กฎ
โครงการอยู่กรดหมดทุกข์
อยู่กฎหมดทุก
ใช่ค่ะ
สร้างสุขด้วยสิ่งแปด
ค่ะก็
ปฏิบัติธรรมโครงการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ค่ะ
ของวัดเทพธิดารามค่ะน้องกับคุณแม่พอลงเครื่องปุ๊บ
ใช่ค่ะ
ไปต่อเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะก็ถือว่าเป็นการร่วมบุญที่ใหญ่มากที่ไปอยู่ที่เพชรบุรีนะคะ
ก็
ใช่อยู่เขาพนมทุ่ง
ค่ะสวยมากค่ะท่านแล้วก็สงบมากเลยดีใจมากค่ะหากมีโครงการอย่างนี้โยมยินดีที่จะบ
ค่ะ
บินกลับมาด่วนเลยนะ
ค่ะ
ินกลับเลยค่ะจริงๆแล้วบินมาเพื่องานนี้ตรงๆโดยตรงเลยนะคะท่าน
<laughs> สาธุ สาธุสาธุ
โยมภูมิใจมากและหากมีโอกาสโยมจะพาน้องเข้าไปอีกค่ะอยาก
ค่ะ
น้องอารีนาประทับใจอะไรบ้างเปิดเผยความในใจไปโครงการนี้มาชอบตรง
ร่วม
ก็
ไหนบ้าง
ภูเขาค่ะ
ชอบภูเขา
ก็ ที่เยอรมันไม่มีอย่างนี้ค่ะก็อารีนาก็
อ๋อ
I think it's something special it's
Special for you
ใช่ค่ะก็
เออ
อันนี้ก็เป็นอยู่ในใจตลอดชีวิตค่ะก็จ
โอ้
<laughs> You like nature
ริงก็ ใช่ก็อารีนาดีใจค่ะก็ขึ้นบน
ประทับใจมาก
ภูเขาก็สนุกค่ะก็
สูงมาก
ขับรถ เรียกว่า
สองแถว
รถยนต์เหรอคะ
ค่ะรถยนต์
ใช่สนุก
รถยนต์
สองแถว
ค่ะก็
นั่งอยู่ข้างหลังผมกระจุยเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะค่ะ
ลุย
ก็ค่ะก็
อยู่เยอรมันไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนี้
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
นั่งรถเหมือนรถกระบะนะ
ค่ะ
วนขึ้นเขาสูงมากประมาณ
ค่ะ
ค่ะก็ธรรมชาติ
30 กิโล
ค่ะและที่สำคัญคือน้องไปเจอแฟนคลับบนยอดเขาด้วยนะคะ
ก็มีใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้สาธุมีคนรู้จัก
<laughs> มีคนรู้จักแม้กระทั่งคนขับรถด้วยนะคะ
โอ้ลองเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง เขาว่าอย่างไร
ที่ขับรถให้น้องนั่งเขาบอกว่าเขารู้จักน้องเห็นน้องในเฟซเห็นน้องใน
ค่ะ
YouTube ค่ะ
โอ้โห
แบบปลื้มใจมากแล้วก็ยังไปเจอกับน้องๆกลุ่ม นักเรียนค่ะ
ใช่
อ๋อ
โอ้แบบกลุ่มใหญ่มากที่เขาขึ้นไปอยู่บนโน้นพอเห็น
ใช่
ค่ะ
ปุ๊บเขาบอกเขาจำได้เขาจำน้องได้ค่ะ
เขาจำได้ โอ้โห
คุณแม่ตื่นเต้นมาก
ขนาดอยู่บนยอดเขานะยังเจอแฟนคลับเลย
<laughs> ค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะ
นะ สาธุสาธุ
แล้วก็ในกลุ่มที่เราไปก็มีแฟนคลับน้องอยู่หลายคนนะคะเป็นผู้ใหญ่
อืม
ค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะก็ไปร่วมก็ยินดีแล้วก็ดีใจแล้วก็
เป็นงานบุญด้วย
ใช่ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกับทุกคนด้วยแล้วก็ ขอบคุณที่ให้โอกาสน้องอารีนาและคุณแม่ไปร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะสาธุค่ะ
ส
ค่ะ
สาธุ
าธุสาธุอันนี้เป็นความประทับใจแล้วก็เป็นความดีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเยอรมันก็ทำมาเมืองไทยก็ได้ทำความดีได้เข้าวัดเข้าวารักษาศีลแปดด้วยปฏิบัติธรรมด้วยก็ถือว่าเป็นการเสริมบารมีเสริมดวงต่อไปจะได้โด่งดัง
สาธุค่ะ ค่ะ
โอ้สาธุ
ก็ขอให้บุญนี้ส่งให้น้องอารีนาพาสนะการเทสหน้ากล้องกลับไปเยอรมนีได้เป็นนางเอกหนังนะคิดว่าอนาคตคงจะอยู่ไม่ไกลแล้วล่ะตรงนี้นะขอให้กำลังใจก็แล้วกันเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงสายสะพาย
โอ้สาธุค่ะสาธุ
คุณแม่สิริพรว่าน้องไม่ได้สายสะพายสายเดียวสายสะพายที่สองเป็นสายสะพายเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
รางวัล
ขวัญใจค่ะ
ขวัญใจดนตรีไทย
ค่ะเดี๋ยว คุณแม่ขออนุญาต เชิญหน่อยนะคะ
ในต่างแดน
ค่ะในต่างแดนเลยค่ะ
โชว์นิดหนึ่งโชว์นิดหนึ่ง
ค่ะในอาร์เน
นะคะ
ช่างภาพซูมมานิดหนึ่ง
สบวกค่ะ
ค่ะของกศนค่ะ
สายสะพายสวยงาม
อาร์เนสบวกค่ะ
เป็นของโรงเรียนกศนที่อาร์เลนส์บวกค่ะ
ค่ะ
เพราะน้องนั้นเป็นครูสอนด้วยแล้วก็แสดงโชว์บ่อยมากในงานใหญ่ๆนั้นคนไทยที่นั่นจึงพร้อมใจกันยกตำแหน่งขวัญใจดนตรีไทยในต่างแดนญาติโยมสาธุพรดังๆสาธุเอาละเอาลงได้
ในประเทศเยอรมัน ค่ะ ค่ะขอบคุณน้าต่อยขอบคุณน้า
ค่ะ
นะขอบคุณนะต่อยนิดหนึ่ง
ต่อย
ค่ะก็
ค่ะขอ
ขอขอบคุณน้าต่อยอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ให้โอกาสน้องอารีนาและขอบคุณน้องๆที่ช่วยพี่ ให้
เผยแพร่
ก็เผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้ชาวต่างชาติให้ทราบ ว่าประเทศไทยและคนไทยมีความดีมีของดีค่ะ
มีของดีสาธุ
ค่ะ
อยากให้สื่อสารเป็นภาษาดอยส์
Deutsch
สื่อสารไปถึงคุณพ่อแล้วก็ ญาติพี่น้องที่ประเทศเยอรมนีเอาสักนิดหนึ่งสั้นๆ
ค่ะ ค่ะ พูดภาษาเยอรมันเลยเหรอคะ
เอาเลยเอาเลยจัดเต็มจัดเต็มสาธุ
โอเค ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่แปลให้
ให้น้องแปลเองเลยค่ะ
Hallo,
ได้ได้สาธุ
<laughs> Hallo, ja, ich wollte Danke sagen an alle, die mich bis jetzt unterstützt haben, egal in welcher Sache, und möchte mich wirklich herzlich bedanken, egal ob es jetzt Musikvideos sind oder bei meinen Auftritten meine Freunde dabei sind und zugucken. Ich danke euch und wie ihr merkt, ich bin schon etwas länger in Thailand und mein Deutsch ist irgendwie schlechter geworden, aber trotzdem Dankeschön für alles.
สาธุ
Liebe Grüße nach Hause an Papa <laughs>
<laughs> สาธุ
und Oma und Opa. <laughs>
สาธุสาธุนี่คือ ความในใจของน้องอารีนาที่ส่งไปถึงไกลไปถึงประเทศเยอรมนีทีเดียว เอาละวันนี้เวลาในรายการของเราหมดลงแล้ว คุณแม่ศิริพรน้องอารีนาเกสเนลก็ต้องขอเจริญพรขอบคุณสองแม่ลูกที่มาให้ความสุขใจกับชาวไทยทั้งประเทศในวันนี้ สาธุขอเจริญพรนะ
ค่ะ
สาธุ
ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุ
แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสามมาจัดรายการดีๆอย่างนี้เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำแล้วก็ขอเจริญพรขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตาม รับชมรายการของเราด้วยดีเสมอมา วันนี้เราจะจากท่านผู้ชมทั้งหลายไปด้วยการโชว์ลำไทยของน้องอารีนาเกสเนลขอเจริญพรชมโดยพร้อมๆกัน
มาเถิดเยอะมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย หมู่ชาวเมืองมาเบื้องขวานั่งใส่ลายเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอพาขวัญไม่จันเพลิดเพลวขวัญมาแล้วมาสู่คิงกลม เกศเจ้าหอมลอยลมระเตืองชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพลำเจ้าอย่าแคลง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าคลา อยู่ที่ไหนจงมารัดได้ชยา คลองผ้าแพรกระเจ้า มาเถิดเยอะมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่แดนดินใดอยู่ฟ้าฝากไกลขอให้มาเฮือนเฮา เตือนอย่าคิดอะไรสู่เขา ขออย่าเว้าขวัญเจ้าจะตรม หมอกน้ำค้างพลางพลมขวัญอย่าเพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญเลยมาประทินกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่าข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยจะคล้องให้สวยรวย
I remember tears Down your face when I said I'll never let you go. When all the shadows almost killed your light, I remember you said don't leave me here alone. But all that's dead and gone and past tonight. Just close your eyes, the sun is going down. You'll be alright. No one can hurt you now. Come morning light, you and I be safe and sound. Don't you dare look out your window, darling, everything's on fire. The bar outside our door keeps raging on.